นี่นี่นี่ กินให้หมดกินให้หมด กินให้หมดแล้วเสียดายมัน เออนั่นแหละกินให้หมด กินกินข้าเฝ้าให้ อืมนะกินให้หมด กินให้หมดอ่ะ ข้าไปเอาขาก่อน กินกิน กินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กลัวกลัว กลัว เขากลัว อ่ะ <laughs> เอาลูกอ่ะกินไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว กินกิน กินกินข้าเฝ้าให้แล้ว กิน ไม่ต้องกลัวหรอกเพื่อนมาเพื่อนก็ไปละเพื่อนก็ไปละ แต่กินให้หมดเร็วๆเสียดายมันเร็ว อ่ะข้าเฝ้าให้เออนะกินกินกิน กินลูกกิน อิ่มละ ให้เก็บไว้นะเสียดายโดนฝนนั่นน่ะ อืม กลัวอะไรลูก กลัวอะไร กลัวกินกินข้าดูให้แล้วเร็วๆเขากลัวอะไรไม่รู้ โอ้ โอ้กลัวแล้วก็นอนแมงเลยโอ้อ่ะฮะอ่ะเดี๋ยวข้าไปเอาขา ให้ยามก่อน ว่าจะแกงปลา ใส่หัวข่าป่ะ เอาขาให้หน่อยเรียบร้อยละ ได้แล้วได้ขาละ โอเคกลับบ้านแล้วได้ขาละ นี่ขามาบุ่มไว้ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยขยับขยายอีกทีนึง เนื้อที่เล็กน้อย ก็ยังได้ใช้สอยเดี๋ยวมาขยายไว้ทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวฟันอุก ต้น อะไรนี่ ดอกอัญชัน จะปกคลุมมะเขือนี่ไม่ได้กินแล้วนี่ปกคลุมด้วยดอกอัญชัน เออครับละ ไฟพลังงานแสงอาทิตย์สว่างไสวให้ได้เห็นสว่างละ พร้อมกับฝนโปรยปลาย แนว กำแพงบุญนะครับ แนวกำแพงบุญโอ้ ฝนเชียงรายเริ่มมาหลายเลี้ยๆแล้วเด้อ <laughs> เออ ระวังเด้อนี่ ถ้าไม่มีเอาหูน้ำออกนี่ เป็นอ่างน้ำต่ำปามเด้อระวังเด้อไม่ใช่เล่นนะไม่ใช่พูดเล่นนะ ทางเชียงรายมันเริ่มท่วมไหลเลี้ยๆแล้วนะเพิ่นประกาศว่าคนพื้น ลุ่มให้วางตัวไว้เด้อ ให้เตรียมตัวเด้อเพิ่นว่า คาดว่าคงไม่ถึงเราแล้ว อย่างเก่งก็แค่เปี่ยมๆนะลูกนะ เก่งก็แค่เปี่ยมๆไม่เอาละอย่างเดิมไม่เอาแล้วนะลูกนะ อย่างเดิมไม่เอาแล้วเนาะ เอาบัดดี้เนาะ ท่วมอย่างเดิมไม่เอาแล้วนะลูกนะ ท่วมอย่างเดิมไม่เอาแล้ว ขาลูกขา ขาข้าจะให้ย่าเขาแกง แกงปลาให้กินลำลำ ไปไปกลับบ้านแล้วไป ไปกินกินอาหารพวกเจ้าให้อิ่มไป เร็วๆไปกินให้อิ่มเร็ว ไปกินให้อิ่มลูกไป ไปพอละพอละไป ข้ากลับบ้านข้าละ ไป ไปข้ากลับบ้านข้าละ ไปไปกินให้อิ่ม มามามากินตรงนี้มามาลูกมา มาบัดดี้มา นี่นี่นี่แกเร็วเร็ว เร็วมากินให้อิ่มเร็ว เร็ว ไหน มาลูกมา กินให้อิ่มข้าป้อนให้อ่ะ อ่ะกินกิน กินแล้ว กินอิ่มเนี่ย เดี๋ยวข้าดูให้ข้าดูให้ไม่ต้องกลัว กิน เออกินกินกินข้าดูให้ กินลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวข้าดูให้ข้าดูให้ไปกิน กินไม่ต้องกลัวเขากลัว เสียงควักแครกควักแครกหน่อยกลัว ความจริงอะหิวแต่กลัว ต้องกลัวลูกข้าดูให้ เออดูข้าดูให้ไม่ต้องกลัว กิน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 ไม่ต้องกลัว หวาดระแวงกลัว